อู้ไข่ใหญ่ไข่ไข่ใหญ่ไข่ไข่ใหญ่ไข่ สบายดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงไปกินข้าวน้ำวาสนาเด้อ ไม่มีใครอาบน้ำกินข้าวก่อนจะอาบ เอาครับ ไข่แพงคือใหญ่แท้ สุกบ่ แกะเอานู่น ว้าวไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ กินบ่ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ อู้อู้ใหญ่ใหญ่ อืม แกะแกะแล้วนี่บ่กินบ่นี่นะ ไปใช้อยู่นี่นะ ว้าว ใหญ่มาก อู้อร่อยไหม อู้ ใหญ่เนี่ย ให้ปลาลุงกินน้ำไหม ห้องปลาลุงมากินน้ำไหม กินไข่เลย กินไข่ใหญ่แล้วปลาลุงน่ะไข่ห่าน ไข่ห่าน อู้แม่ชิมมึงไงแม่ชิมมึงไง ได้ปะ มากินหน่อยค่ะแม่กินแม่กินเกลือ เอาแม่ข่าวจกใช่แม่ข่าว แกงวาย มุกเปรสมพัก ผักขาหนึ่ง แซ่บบ่ลูก อืม แซ่บบ่ ให้ปลาลุงกินบ่ หน่อยแท้ หน่อยแท้ให้ปลาลุง อืมกัดให้แบบ ข้าวเด้อปลาลุงนะ ข้าวเท่า บัตรหาเด้อ ใช่ปะ
มันยันมันเชื่อเรา
นะมันบ่เหี่ยหรอกอ่ะนั่งแล้วอืม มันบ่เหี่ยหรอก นั่งลงดิลูก
เข้ามันนั่นมันนะ
อืมข้าวกินป่ะ ว้าวว่าค่ะ
โทรทำแม่
ขอบใจ ใช่ป่ะลูกใช่ป่ะ
เอา เขา เอาไข่เขา
นั่งเร็วนั่งเร็วมันจะเฮียจะเฮียนั่งงามๆนั่งงามๆไม่ใช่นั่งแบบนี้ กินมะขาม
เอาน่ะ
เอามาอ่านห้องกู กินข้าว ก่อนสองคนแต่แต่ลุงเลย แต่กุ้งกับเพิ่นไปเรียกกาเศร้าอ่ะ แต่หมกกาเศร้าอ่ะไม่ได้กินพร้อมกันเตื้อกินให้กินมัน เออเช่าอยากจะเช่า มันก็ตื่นช่วยกินช่วย ห้อง
นั่งนั่งนั่ง
ห้องหมูจุน
เอาทองบอต้น
เอาข่าวแล้วนะ เอาบ่ข่าว มันก็ไข่
ป๊อก
ทานกินแล้วมันจะเฮียจะมานอนหาไงให้มันเฮียเปื้อนบอลเดียวแม่จะกวดแบบเดียว มึงเปื้อนอยากคายไหม อืมอร่อยจังเลย มาชิมมันไหม อืม มันคือแซ่บแท้ เป็นมัน สมพยะดี กลายไปเรื่อนนั่นแล้วขายให้ขายไข่ห่านนะอยากกินไข่ง่ายขึ้นละ หน่วยหนึ่งเก้าพัน ทำหน่วยหาสิบ เจ็ดหน่วยแสนหนึ่ง เอาแถมให้ หน่วยหนึ่ง แต่หนูไปซื้อมันซะ กลายไปแม่บ้าอยากกินไข่ง่าย ไหน อ่ะบังนี่เลย ข้าวได้กิน
แม่มาเงินนี่มาเบิ่นได้นะนะ
อ่าเจ้าเองเฮ็ดเนาะ มันใช่จานบ่อ่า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  อ่าบ่เปิ้ล เดี๋ยวเจ้าจะเช็ดไปทุกที่แม่ แง่มึงแง่ไข่นะติดแม่ไว้เลย ไม่ได้เขาจังไปนั่นไปอาบน้ำบัดเดียว จะหืดกินข้าวก่อน ก่อนอาบน้ำ เปื้อนมานี่แหละพี่น้องเลย เมื่อถ้าอาบน้ำในชุดใหม่แล้วมาเปลี่ยนอีกสินะ
กวาดท้องลอย กล้วยเข้านะมันคนหูเขา
นั่ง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 พักเข่าอ่ะ
เอาช้อนนะ
ฮะ
เอาช้อนแน่
เอาซอส อ่ะซอสบอก หรือซอส
ก็ช้อน
อ่ะ
เอาขอจับมันแน่
อ่ะ ได้ป่ะ อ่ะ ครับ ของหมัก ไม่เคยขาด อืม
อืม อืม
อืม ใช่ปะ
อืม
อืม
มันคือน้ำนะ
อืม
มันคือน้ำนะ
โอเคโอเคอ่าก็ ขอบใจ
กินบ่ หมักคำมันกินนี่นี่มันกินหมักคำมันนี่
อ่ะ อายุว่าช็อตนะ
อ๋อ อ๋อใช่ว่ามามา
จกเอารถนะเออ โอ้เสียบท้องเลยว่ะเอง ต้องกินซอสคือว่าได้จังสิบ่เสียบท้อง
กินน้ำมาอ่ะนั่นนะ มาอิ่มได้กินน้ำ
มากินข้าวลูกอ่ะ
บอก
อ่ะ
นั่งกินของกัน
อืมข้าวลูกอะไรกินน้ำกินน้ำมันก็อิ่มแล้วอ่ะ โจ๊กเอาข้าวนะโจ๊กเอาข้าวโจ๊กเอาข้าวไปจำโจ๊กเอา
จับ
อืม อ่ะ กินทำไม เดี๋ยวจะหยุดนะเนี่ยเอาข้าวข้าวเลย มันเปื่อยไปแล้วฮะ อืม
เย้
อืมเผ็ดๆนะนั่น
เย้
ไข่ไข่ ฉันดื่มไหนเอา บ้าอย่าเห็ดตรงนี้ ให้เอากินช็อตอยู่แล้ว เอาคำน้อยๆอยู่อ่ะ อย่าเห็ดนะอืมเนี่ยปลุงเห็นขาสูงนะนั่งดีๆนั่งก็นั่งจับเจือ เยอะเช็ดเช็ดข่อยน้ำเงินเปื้อนฮะ อืม เดี๋ยวขึ้นก่อน ทำกวงหน่อยก่อน
บ่ บ่คว้าง บ้านี่คว้างนี่นี่
บ้าเพียง
บ้านี่ บายดีนะ
มาบายดี <laughs> ว่าไว้ให้บายดีอะว่าไว้ ดอกเจ้าของว่า อืม
แม่ด้วยแม่
บ้าเหรอลูก
แม่ด้วย
บ้านี่ เมืองแน่เมืองแน่นี่เมืองแน่นี่เถียงกลัวแม่ชอดชอดชอดเมืองเอารถปลาลุงเลยนี่ ระวังหมูดื้อ ลูกเห็นแล้วลูก แม่กินเนื้อไข่เด้อ แม่กินเบิดก่อน แล้วมานั่งกินดีๆนั่งกินดิ บอกกินตัวมันเปื้อนนะพี่ เห็นบอก ใช้ขามันน่ะ อย่าดิ้นอย่าดิ้นมันเปื้อนนะลูกมันข้าวนะ อย่าเห็นนะน่ะ ตื่นมานี่หาแต่งานเห็นแม่เฮ็ด บริยุทธ์ได้ยอน อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันเปื้อนนั่น รถตู้มาแล้ววะ
มาแล้วมาแล้ว
ตัวใดมันแดดชอนมันเดือม นี่วะ แม่กินเบอร์เดิมเด้อ ดิฉันคือไปนอนแน่นะ น้ำยังไม่ได้อาบเพื่อนมาได้ไข่คิวนะอู้ยเมื่อยได้บาดเอ้ย ไปนอนกินแม่มนะ ป้าลุงเอ้ย ไข่ที่เปื้อนมาจากไข่ฮะ แม่กินบ่เลิกไข่เด้อ ลูกบอกกินนะลูกไปนอนกินแม่มนะ แม่กินบ่เด้อ แม่มันก็ไก่ เวลาที่พี่ซอย พอพอให้เฮาอันเฮ็ด งานบ้านพี่น้องนะเปิดกอไก่ขอไข่เบิ่งให้เพิ่นนั่งเบิ่งให้เฮาเฮ็ดได้เลย เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเมื่อก่อน บ่ได้ เพราะนั้น นอนเบิ่ง เพิ่นสินอนเบิ่งถ้าเฮา เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะ ซักผ้าซักแพร ทีวีนี่ก็ซอยได้หลายหลายอย่างอยู่ ไอ้ป้าจ่อยได้เฮ็ดงานบ้านได้ เมื่อก่อนมันสิย่างลบไปลบมาลบไปลบมานำหลังป้าจ่อยนะ เราเฮ็ดก่อน ไปเลย มา มากินเบิดแม่ไข่นี่ ไข่ห่าน ไปหน้า กายห้าบอลเขานั่นนะ มันก็เจ้าขาย เพื่อนเขาเจ้าเลี้ยงห่าน แม่เอ้ยกินไข่ง่ายกินไข่ง่ายค่ะ เจอ คือหาเพิ่น ถ้ามันไม่ไปหัวว่ากินข้าว ไปลงเหอะ มันไม่ปลา ปลาไปแล้ว อ่า งานชื่อปลานิ่นสี่ตัว วันนี้ทอดชอง นั่งก็ทอดชอง วันกินข้าวเหรอ กินข้าวกับปลา แล้วไข่กินที่ดอกเลย ท้องได้บ่ท้องได้บ่หนึ่งก็ไก่อ่ะ หืม ยังอยู่สองหน่วย มันอยากให้ต้มให้เพื่อนใหม่ ว่า ไอ้ห้องไปแล้วบ่ ไปเพื่อนเจนนะ
ยังอยู่
ว่าจะไปไหม จะไปแล้ว มาตื่นช่วย ไปช่องเลือกเชื่อน่ะรถเราไป เห็นมารถอ่ะ ช่องรู้เห็นรถแล้วเปล่า ฮะ ให้เอง ถ้ามันอยากแก่ละ กับ กับพักบัว กินบ่ไข่นี่กินอีกบ่ ไม่จ่อยกินบ่เด้อ บ้า แม่กินบ่เลิกไข่เนี่ย ผาน้ำอยู่ไสลูกผาน้ำ มีแต่แนวแซ่บๆแต่ว่าแสบท้องเนาะ นี่ก็แซ่บนี่ก็แซ่บนี่ก็แซ่บ อันนี้แซ่บสุด หมกปลาแหละ แซ่บไปดีพี่น้อง นี่ข้าวไว้มะขาม นี่ก็แซ่บ สำหรับป้าจ่อยเนาะแต่คนอื่นมาพูด นี่มะขามใบข้าว แซ่บนี่ก็แกงวาย มันก็สีขมๆนี่ก็สีส้มๆนี่ก็สีเข้มๆอันนี้ก็ สีขมๆแต่นัวๆ แกงไข่เอ็น เป็นไง แกงยอดอันมา ยอดอันยัง เห็ดอ้อย ใส่หัวบัว ไปอาบน้ำลูกปะ ไป อาบน้ำมา มาเลย อาบน้ำ ไป อาบน้ำไป เร็วเร็วมาปิดกล้องให้แม่นะ เออ แม่สบายดีก่อนเด้อ โอเคนะป้าลุงป้าจ่อยค่ะที่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเด้อเนาะที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี